มันมีเวทีใหญ่ข้างล่าง
มาลูกไทยพีอาร์พี่อาร์ใช่ไหมมา ขอมาลูก
ชั้นไหนคะ
เดี๋ยวเราชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปแล้วค่อยขึ้นมา ก็คือไปพูดเชิญชวนให้คนขึ้นมาวันนี้
ได้ค่ะ
แค่นั้นเองช่วยนักช่วยพี่ๆนักข่าวเขาก็ไม่ไม่หน่อย
จะมีพระแพงโบแล้วก็แม็กค่ะ
เดี๋ยวใครมาถึงปุ๊บอยู่เพิ่งวันนี้ให้ไปชั้นหนึ่งเลยพูดเชิญชวนแล้วขึ้นมาบนนี้ทีเดียว
อ๋อให้ไปชั้นหนึ่งก่อน ต้องพูดกับพี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมนะ
ดีไหมไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลง นะ เดี๋ยวบอกต้อมว่าใครมาถึงก็ให้พูดเชิญชวนขึ้นข้างบนเลย แล้วก็พาขึ้นมาหาเรานะลูกดีกว่า
ไปพูดตรงไหนพี่แม็ก
ไม่รู้อ่ะใส่แว่นก่อน
กินอิ่มแล้ว
โอ้โหอ่ะเดินไปนู่นเลยเหรอ